มีอะไรอยากจะบอกครับ มีอะไรอยากจะบอกนะ สะใจเว้ย โอ้โหสุดยอดครับ นี่แหละครับยอดทีมมันต้องแบบนี้แหละครับเจอกับสถานการณ์ที่มันยากลำบากจากเกมที่แล้วนะครับโดนไปเจ็ดลูกแต่เกมนี้นะครับ นักเตะของแมนยูไนเต็ดไม่หวั่นเลยนะครับกลับมาเล่นได้อย่างกล้าหาญนะครับแล้วก็กลับมาชนะเรอัลเบติสได้อย่างสวยงามครับเรียกโมเมนตัมที่สำคัญกลับมานะครับนี่แหละครับยอดทีมมันต้องแบบนี้ครับ วันนี้นะครับอยากขอบคุณทุกคนเลยนะครับทุกคนที่แสดงความกล้าหาญออกมาทุกคนเรียกโมเมนตัมกลับมาทุกคนขยันมากทุกคนแสดงให้เห็นแล้วว่าทีมชุดนี้มันดีพอต่อการลุ้นสามแชมป์ในฤดูกาลนี้ครับ และแต่ละประตูที่ยิงได้เป็นยังไงครับประตูแรกของมาคัสแรชฟอร์ดแตะเข้าขวาและยิงอัดเต็มข้อบอลเสียบใต้คานเข้าไปอย่างสวยงามสุดยอด ประตูที่สองเป็นไงลูกปั่นโค้งๆของแอนโทนีหลายคนด่าแอนโทนีเฮ้ยไม่มีประโยชน์กับทีมสุดท้ายเป็นไงครับเขาเริ่มดีขึ้นตามลำดับแล้วนะครับสำหรับแอนโทนีครับปั่นโค้งๆเท้าซ้าย และประตูที่สามนี่โคตรสะใจเลยครับลูกยิงของบรูโน่ เฟร์นันเดสเป็นการบอกให้กับทุกคนที่ปรามาสเขาว่าเขาไม่เหมาะสมที่จะเป็นกัปตันทีมผมถามนิดนึงเขาไม่เหมาะสมกับการเป็นกัปตันทีมตรงไหนครับดูการเล่นในวันนี้ครับทุ่มเทสุดๆครับบรูโน่ เฟร์นันเดสครับ และประตูปิดท้ายนะครับจากวาลเวกฮอสก็ดีใจมากๆครับกับวาลเวกฮอสที่สามารถยิงประตูได้แล้วก็เป็นการนะครับเป็นการพิสูจน์ให้ทุกคนเห็นว่าหลายคนปรามาสเขาว่าเขาเป็นแฟนบอลลิเวอร์พูลโน่นนั่นนี่บ้างจากเกมที่แล้วเป็นไงครับต่อให้เป็นแฟนลิเวอร์พูลแล้วคุณเล่นได้ขยันขนาดนี้ผมก็เอานะคุณมีประโยชน์กับทีมมากๆสุดยอดครับยินดีด้วย วันนี้ทุกคนทำให้แฟนบอลนี่กลับมามีความสุขอีกครั้งหนึ่งทำให้พวกเรา move on ได้อีกครั้งหนึ่งขอบคุณนักเตะแมนยูไนเต็ดทุกๆคนด้วยครับ และที่สำคัญนะครับต้องขอบคุณความเขี้ยวของบอสด้วยนะครับขอบคุณบอสสุดๆนะครับที่เรียกโมเมนตัมกลับมาเรียกความมั่นใจกลับมาโดยเฉพาะเรียกความมั่นใจกลับมาให้กับผมได้ด้วยนะครับขอบคุณครับบอสขอบคุณเอริกเทนฮากสุดๆไปเลยครับ และสุดท้ายนะครับที่ต้องขอบคุณเลยครับต้องขอบคุณทีมอย่างลิเวอร์พูลนะครับที่ยำแมนยูมันเจ็ดลูกนะครับผมเชื่อนะครับว่าการแพ้ลิเวอร์พูลเจ็ดลูกในวันนั้นนะครับจะเป็นแรงจูงใจสำคัญที่จะทำให้แมนยูฤดูกาลนี้จบฤดูกาลด้วยการคว้าทริปเปิลแชมป์บอลถ้วยครับ และเพื่อนๆเลยครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับใครที่เป็นแฟนบอลแมนยูไนเต็ดครับคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยคุณสะใจขนาดไหนคอมเมนต์กดหัวใจมาด้วยนะครับ สะใจเว้ย